เรียนเชิญสารแขก เรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์จุดเทียนชัย จากนั้นท่านประธานจะลงจากเวทีมาประจำที่แท่นพิธีเพื่อกล่าวคำถวาย จะมีดวงประทีปนับร้อยนับพันนับหมื่นในราตรีที่สดชื่นและเป็นสิริมงคลของเรา
กันณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสจนล้นพ้น ที่วโรกาสมหามงคลนิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้
หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย ฉันเหนื่อยจะลา หนักหนา แน่